そんなにキャワゆいと食べちゃうぞ。
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel วู้ฮู้วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Princess Connect Re:Dive แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาเกลือ ตัวละครที่มีชื่อว่า น้องเนียนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัวละครสลามเหลืองนะคะ ที่แบบน่ารักมากสุดคิ้วสวยเปรี้ยวแซ่บมาก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสุ่มได้ไหมยังไง มันจะแบบความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำขนาดไหนนะคะ ไปดูกันดีกว่า เอางี้นะคะทุกคน เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ว่าเราจะได้น้องมาครอบครองไหม ว่าเราจะสูญเสียเสียหายกันไปเท่าไหร่ไหลเลย ไปสุ่มกันเลยดีกว่าแม่ เริ่มโลแรกมา ลุย ทุกคนเราปิดโหลดไว้แล้วเนี่ย เอาดีๆ คือไม่รู้ เราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะได้หรือไม่ได้ไง ก็ต้องรุ้นกันไป แก โอเค ทองมาสักขนาดนี้ อะไรไปได้เอ่ย ไม่ได้นะคะณจุดนี้ ไม่รอดเลยอ่ะแม่ ไป อีก10รอ ลุงไหมไม่ถือใบลุงอ่ะ คาริไม่ถือใบลุงมาให้หน่อยหรอ
増えますよ。
ว่ายล่ะ มาไหม ลุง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  ไม่ลุง 20 โลไปแล้วนะคะ ไม่ออกค่ะ 20 โลก็ไม่ออกค่ะทุกคน ไป ยังไงเราก็ต้องได้น้องมาครอบครองอยู่ละ ลุงไหมลุงไม่ลุงลุงไม่ลุงจ้า เอาเลย
仲間が増えますよ。
มาละ ตึ๊ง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  ก็ยังไม่ลุงอ่ะแม่ คืออะไร ไม่เป็นไร เรายังไหวค่ะ เรายังพอมีเพชรที่จะสามารถการันตีได้อยู่นะคะ แต่ถ้ามันไม่การันตีมันก็ต้องโอเคกว่าอยู่แล้วปะ คือถ้าการันตีมันก็แบบมีความเจ็บอยู่ลึกๆ อยู่ข้างใน อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหม ไปโลที่40 ลุงไม่ลุงไม่ลุงค่ะ อ่ะยัง ลุงตรงนี้อีก ลุงตรงหน้านี้อีก เฮ้ย ยังไง ไม่ลุงค่ะแม่ ไม่เป็นไร ถือว่าได้ทองมาเยอะอยู่นะ ก็ได้ทองมาเยอะอยู่นะเนี่ย ว่าบาป อ่ะ ไป อีก50โล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
素敵な仲間が増えますよ。
ฉันหวังว่าในนี้มันจะลุงนะ ฉันหวังว่ามันจะลุงนะ มันจะลุงนะ มันไม่ลุงอ่ะทุกคน มันเจ็บ เจ็บละ มันเริ่มเจ็บละ ไป โลที่60 โลที่60 ต่อไปโลที่60
素敵な仲間が増えますよ。
คือคาริไม่คิดจะถือใบลุงมาให้ฉันได้หรอ อุ๊ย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 มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหมใบที่5ใบที่5ทุกคน มาละ1ใบที่2ใบที่3ใบที่4แล้วก็ใบที่5อ๋อลูน่าโอ้โหจบละ จบละลูน่า อ๋อเรามีแล้วหรอเรามีลูน่าแล้วหรอเนี่ยงงมากโอเค โลที่70ชิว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 ค่ะทุกคน ไม่ถือใบลุงแล้วไม่ถือใบลุงอีกแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
ลุงไม่ลุงลุงไม่ลุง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 โอ้โหตอนนี้เกลือนะได้ใบทองมา2ใบเองอะ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ทุกคนยังไหวอยู่โลที่80ไป <gasps> เอา ยังไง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 
増えますよ。
ยังไงคะแม่ยังไงคะแม่ ใบแรกและใบเดียวด้วย <gasps> เฮ้ยอะไรอะโรงเรียนเหรอ อุ๊ย อ้าจิรู้ โอ้ยเป็นตัวละครที่เราอยากได้เหมือนกันทุกคน
世界の美少女チエルンです。
อ๋อน่ารัก ในที่สุดเราก็ได้น้องมาแล้วโหโถเอ้ย น่ารักน่ารักนะชอบชอบ ฉันอยากได้น้องมานานแล้วแต่ยังไม่ได้สักทีไงอ๋อไปโลที่90ถือว่าโอเคละถือว่า จับใจซูละ จับใจซูละในระดับหนึ่ง
素敵な仲間が増えますよ。
รู้ไหมไม่รู้ อุ้ยเกลือมาก เกลือไป โอเค โลที่100แล้วนะคะ100แล้วนะคะ ไม่ลุงด้วยเขาไม่ถือใบลุงมาให้เราแบบชื่นใจสักหน่อยเลยแบบ พอให้มันชื่นฉ่ำก็ชุ่มกระฉ่ำหัวใจสักนิดนึง2ใบทอง2ใบค่ะ ก็ บูดอยู่ นิดนึงนะคะไปโลที่110 110 110 ถือใบลุงมาถือใบลุงมาด้วยถือใบลุงมาด้วย
おめでとうございます。
โอเมกาโตโกไซมัส ใบที่2ได้อะไรอ่ะทีเนี้ย ใบที่2โอ้โห มันซ้ำอะมันเจ็บมันช้ำมันเจ็บมันช้ำอ่ะทุกคน120อ่ะแต่เมื่อกี้ถือใบลุงมาให้ชื่นใจแล้วแต่แบบ
素敵な仲間が増えますよ。
นะตัวซ้ำนะ มีลุงไหม ไม่มีโอ้ทองออกมาอยู่นะ มันต้องออกทองออกทองให้เยอะหน่อยก็ได้อยากได้เศษเกลือไงเราก็ต้องใช้เศษเกลือกันบ้างกันสักนิดสักหน่อย ภาวนาให้ลุงภาวนาให้ลุง
増えますよ。
ภาวนาให้มีใบลุง ไม่โอ้โหโอ้ย เฉบเพเฉบ ไม่ลดไม่ลดอันนี้ไม่ลด140เริ่ม อะเริ่มอะไรเริ่มอะไรเริ่มเจ็บแล้วเริ่มแบบ
素敵な仲間が増えますよ。
ต้องแบบเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะเป็นโรคไตแล้วนะคะเกลือมากเลยตอนนี้ โอ้โอ้ ก็เกลือนะคะเกลือนะคะอะไรมันไม่เกลือเอ่ย โอเค150แล้วนะ105ยังไงยังไงมายังไง ไม่มีใบลุงด้วยตรงนี้ล่ะลุงไหม
素敵な仲間が増えますよ。
ใบแรกไม่ใบที่เท่าไหร่สุดท้ายโอ้ยใบที่เท่าไหร่เนี่ย หุ้ย8 8 8 8 1ใบที่1 2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6 7 7แล้วก็ เสร็จละเสร็จละ8ใช่ปะใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ช่วยหรือไม่ <gasps> อะไรอ่ะโอ้แม่จูน
心配することはない。私が全部守ってみせるから。
จบ จบเจ๊งจบเจ๊ง จบเจ๊งมาก จบเจ๊งเจเลงมาก เธออีก50โลนะการันตีแล้วนะ ไปโลที่160ให้มันจบที่การันตีเหรอ
素敵な仲間が増えますよ。
ให้มันจบที่การันตี ใช่ไหมเนี่ย ตบปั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 บ เอาเลย เจ็บนะเจ็บแล้วนะ จะการันตีจริงๆหรอ โลที่170ยังไง ยังไง
素敵な仲間が増えますよ。
ยังไง เฮ้ยเอาลุงใบแรกว่ะ ได้อะไรตัวซ้ำไหม แดงอุทะเลโอตายแล้วได้อยู่ซัมเมอร์ โอเคยังดีที่ได้ใบลุง ไป180จบที่การันตีแบบชัวร์ๆลุง
おめでとうございます。
แล้วตัวฉันขาดเยอะอยู่ด้วยประเด็นไอดีเนี้ยใบแรก ท <gasps> องเยอะอยู่นะ ทุกคนใช่ไหมใช่ปะ อ้าย ออกแล้ว โอ้โหน่ารัก โอ้น่ารัก โอ้
そんなにキャワユいと食べちゃうぞ。
โอ้ my god น่ารักมาก โอ้ยแกในที่สุดเราก็ได้แล้วทุกคน เกือบการันตีอีกนิดเดียวก็การันตีแล้วว่า อีกนิดเดียวก็การันตีแล้วว่าดีๆแม่ โอ้ยแก อีกนิดเดียวก็การันตีแล้วยังไง แต่เราก็ได้มาแล้วว่าทุกคนนะคะ โอเคทุกคนเรามาดู skill กันดีกว่านะคะ skill Union Burst นะคะทุกคนจะสร้างความเสียหายจำนวนมากแก่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็เราจะกลายร่างเป็น slime แล้วก็จะดึงดูดมอนด้วยนะคะ skill นี้คือดีมากโยกเพศมาก คือแบบใช้ skill สร้างความเสียหาย แล้วก็ยังเป็นอมตะ แล้วก็ดึงมอนมาตีเราตอนที่เราเป็นอมตะได้อีกคือเก๋กูดเก๋เกินไปเก๋เกินต้านนะคะ ต่อไปนะคะ skill แรกจะสร้างความเสียหายกายภาพปานกลางให้กับตัวละครที่มีค่า TP สูงที่สุดและลด TP พอสมควรนะคะ ต่อไป skill ที่ 2 นะคะทุกคน skill ที่ 2 นะคะลดพลังโจมตีกายภาพของศัตรูทั้งหมดจำนวนมาก และลดการโจมตี critical ทางกายภาพ และลดการฟื้นฟู TP ด้วยนะคะทุกคนระดับปานกลาง อันนี้เก่งแล้ว skill มันจะเก๋ไปไหนเนี่ย เกินต้าน ต่อไปเป็น skill ติดตัวนะคะ skill EX ก็คือ skill EX จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพระดับปานกลางนะคะ เมื่อเริ่มต่อสู้ก็คือเป็นสายโจมตีแถวกลางนั่นแหละก็คือเลิศแต่ skill Union Burst มาก็คือเก๋แล้วว่าตัวเนี้ยเลิศแล้วว่ะเป็นไงบ้างคะทุกคนเราสุ่มไปแบบเกือบการันตีตู้นี้คือแบบน้องเนี่ยกว่าจะออกให้เราก็คืออีกนิดนึงการันตีแล้วว่าแม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บมาก